สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมวิวธรรมชาติสวยๆครับ มารับชมกันเลยครับ สวยๆครับ สวยมากครับ ธรรมชาติ เขาเรียกว่า เสาดิน สวยงามครับ วิวสวยๆธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างมา ให้มนุษย์ได้ชม ชื่นชม นี่สูงมากครับ เดินดูรอบๆครับ ฟังเสียงนกไปด้วย เหมือนกับใครมาแกะสลักเอาไว้แต่ไม่ใช่ ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างมาครับ ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์สร้าง นี่สวยงามมากครับ สูงมาก สวยงามมากครับ สวยงามมาก เสียงนกร้องระงมไปหมดเลย สวยสวยธรรมชาติสร้างมา สวยงาม มาเที่ยวได้ครับ อุทยานศรีน่านครับ ใครผ่านไปผ่านมา สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอนาน้อย จังหวัดน่านครับ ผ่านมาก็มาแวะเที่ยวได้ครับ ใครที่ชื่นชอบกับธรรมชาติ ที่สวยงามครับ มาเซลฟี่มาถ่ายรูปได้ครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ